รายการธรรมรสธรรมรัฐเป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เชิญมาฟังธรรมให้ช่ำชื่นใจ มาสิเร็วไวหัวใจจะได้สุขล้ำ เชิญเถิดเชิญมาหาธรรมสมบัติ ธรรมรสธรรมรัตน์บุญเพิ่มพิพัฒน์สัจธรรม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้รายการธรรมรสธรรมรัฐนำท่านผู้ชมมาที่วัดสุทัศน์เทพวรารามกรุงเทพมหานครค่ะเพื่อรับชมการเทศนาธรรมจากท่านเจ้าคุณพระเทพปฏิภาณวาทีผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสุทัศน์เทพวรารามในหัวข้อวาจาสะท้อนจิตใจนำเสนอเป็นตอนที่13นะคะขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะหะทยัสสะสะทิสีวาจาติอีณโอกาสบัดนี้ อาตมาภาพ จะได้แสดงพระสัทธรรมเทศนา ดังพระบาลีคาถา ที่อัญเชิญขึ้นมาว่าหะทยัสสะสะทิสีวาจา แปลว่าวาจาสะท้อนจิตใจ หรือจะตามหัวข้อเรื่อง ที่ได้ จัดเป็นลำดับเอาไว้ก็ได้ วาจาที่ สะท้อนจิตใจนั้น หมายความว่าอย่างไรหมายความว่า วาจาที่เป็นปกติของบุคคลคนนั้น เพราะเหตุว่าวาจาเนี่ย บางทีมันมีการแกล้งพูด คนเราบางทีมันแกล้งพูดด้วยเล่ห์เหลี่ยม อันนี้มันก็สะท้อนจิตใจได้แบบหนึ่ง มันไม่ตรงกัน ที่ได้กล่าวไว้ตอนแล้วนู่นปากดีปากเสีย พูดจามีเล่ห์เหลี่ยมพูดจาเทียม ยกตนเทียมเขา พูดจาเอาแต่ดีใส่ตัวพูดจาเอาแต่ชั่วใส่คนอื่น ที่เราพูดเนี่ยมันมีแต่เล่ห์เหลี่ยมทั้งนั้นแหละ แต่ถ้าเป็นวาจาปกติของคนมีคุณธรรม มาสะท้อนจิตใจเรามักจะได้ยินเสมอๆเป็นคำอะไรเป็นคำพูดธรรมดาธรรมดา เป็นคำอุทาน เป็นคำปลอบโยน มาแสดงถึงจิตใจของผู้นั้น จึงมีพุทธภาษิตเรื่องวาจากันเยอะ แล้วมีการกล่าวเตือนกันเยอะไม่พูด ไม่เสีย สมเด็จพระมหาธีราจารย์ วัดเทพศิรินทราวาส องค์ปัจจุบันนี่แหละ ท่านบอกกับ เพื่อนอาตมาซึ่งเป็น พลตรีนเรศ จิตรักตอนนี้เขาอยู่เชียงใหม่เกษียณแล้ว ท่านบอก บางอย่างไม่พูดไม่เสีย บางอย่างไม่พูด ดีกว่าพูด พูดแล้วมันเสียอย่าไปพูด เพราะอะไรมันสะท้อนจิตใจของเราแล้วมันก็สร้างความแตกแยก ร้าวฉานร้าวรานให้กับสังคม ดังนั้นเวลาที่จะพูดอะไรเนี่ยบางอย่างไม่พูด เงียบๆซะบ้างภาวนางี้ตัสมาตุนหี เอวเมตังทารยามิเราจงดำรงอยู่ในความเงียบ แปลว่าเตือนตัวเองไม่เอาหน้า เรื่องนี้รู้เหตุผลต้นปลาย แต่จะพูดไปเลย ไม่พูดไม่เสีย อยู่เฉยๆ ไม่เป็นภัยต่อใครไม่เป็นอันตรายต่อตัวเอง บางคนก็ปากไปจัดจ้านจุนจ้านกับคนอื่น มีตั้งเยอะแยะอย่าไปยุ่งกับใครท่าน จะชี้แจงก็ชี้แจงเฉพาะนิ้วเรา ชี้แจงชี้แนะก็แนะแนะค่อยๆแนะไป ชี้นำก็ชี้ไปอย่างนั้นอย่างนั้น ชี้ชวนกันมาอย่างนี้ทำอย่างนี้ดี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 ไปวัดกันไหม ไปสวดมนต์กันไหมมาสวดมนต์กันสิ ถ้าเห็นภาพสวดมนต์นะอยู่ในเว็บไซต์วัดสุทัศน์เยอะแยะไป เดี๋ยวก็ชวนกระดิกนิ้วมาสวดมนต์กันมา สวดมนต์ดีอย่างไรเขาก็อธิบายให้ฟัง ว่าสวดมนต์ดีอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้น พระวัชระชี้แจงชี้แนะชี้นำ ชี้ชวน ชี้ถูกสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ถูก ควรทำ สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ผิดไม่ควรทำเป็นอันตราย แต่แก่ตัวครอบครัวเขตประเทศชาติและญาติที่เกี่ยวข้องเป็นอันตรายต่อครอบครัวเขตประเทศชาติ และญาติที่เกี่ยวข้อง วาจาจึงเป็นเรื่องที่ส่วนชี้เป็นชี้ตายนั้นสำคัญ จะว่าใครดีสักคนใครเสียสักคนเนี่ยคิดเยอะๆนิคันเหนิขหาระหังพูดเนี่ย พูด ข่มคนที่คนข่มคือตำหนิ ปักคันเหปักขหาระหังยกย่องคนที่คนยกย่อง เขาเรียกพรรณนา ในบางกรณี เราไม่ข่มคนที่คนข่ม ไปยกย่องคนที่คนข่มคนไม่ดีเราไปยกย่อง บางทีพูดด้วยปากตัวเองไม่ได้ก็ถือป้ายสรรเสริญกัน ดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ ความสำคัญของบุคคลที่ กล่าวยกย่องคนที่ไม่ควรยกย่องให้เป็นคนดีเนี่ย แล้วเอาอะไรเอาตัวตนของตนเองไปยกย่องเขาเนี่ยเป็นความผิดนะท่านนะ เป็นการผิดคุณธรรมอย่างรุนแรง แล้วเมื่อคนอื่นเขาเชื่อ เมื่อคนอื่นเขาเชื่อ เขาคิดว่าเป็นคนดี มีพระไทย ไปอยู่ สิงคโปร์ ไปอยู่สิงคโปร์สมัยนู้นนะฮะ ท่านเจ้าอาวาสท่านก็ชวนอาตมาไปเจ้าอาวาสตอนนี้ท่านมรณภาพไปแล้ว ท่านบอกไปสิงคโปร์สักครั้งมาหาไปดูเขา ตอนนั้นเขาเปิดประเทศใหม่ๆท่าน ชาวจีนในประเทศจีนกับสิงคโปร์เนี่ย เขากำลังตื่นพุทธศาสนาเพราะเขาอยากเห็นพระ เพราะพระที่อยู่ในประเทศจีนก็เป็นพระ ที่อยู่ในกฎเกณฑ์ ขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมประเพณีและความศักดิ์สิทธิ์มันหายไป ยิ่งเอาพระจีนมาแสดงหาเงินเช่นสำนักเส้าหลินเงี้ย ไม่เหมาะหรอกท่าน จะฝึกวิชาอะไรต่ออะไรเนี่ยมันฝึกลมปราณทุกอย่างมันอยู่ที่ลมปราณ แต่เขาไปแสดงอาวุธกัน พระจีนก็เลยเป็นพระบูเขาเรียกพระบู พระบูนั่นแหละเป็นพระบู ภาพของพระจีนก็เสียหายไป พอมาถึงพระ อินเดียคนจีนก็ไม่ค่อยนิยม ศรีลังกาก็ไม่ค่อยนิยมบางที ชาวเอเชียของเราก็เหยียดผิวกันเองกับศาสนา แล้วก็ยกย่อง สีผิวเหมือนกัน สังเกตไหมว่าพระไทยเนี่ยดีๆเยอะ เทศดีก็ตั้งเยอะ แต่แม้ถ้าพระฝรั่งเทศเรามันซาบซึ้ง บางทีอาตมาก็เห็นเป็นเรื่องธรรมดานะ นี่ไม่ใช่ไปว่าท่านนะที่เทศดีเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อชาก็ดีเชียว แต่แม้พอฝรั่งมาบวชเราตื่นเต้นวูดวายกระตู้วูดจะต้องไปกัน นี่เขาเรียกยกย่องสีผิวกับยกย่องประเทศเกิน จะต้องไปดักใส่บาตรพระฝรั่งอย่างนั้นอย่างนี้ พระฝรั่งพูดอะไรดีไปหมด พระญี่ปุ่น ก็ได้รับการยกย่องเพราะว่าญี่ปุ่นมีวัฒนธรรมมีอะไรต่ออะไร พระไทยยังกลางๆประเทศยังดีนะ พระที่ประเทศลาวก็ไม่ถูกได้รับการยกย่องพระพม่าก็ไม่ได้รับการยกย่อง ท่านผู้ชมวางใจเป็นกลางๆวางใจเป็นกลางๆนี่พูดถึงเรื่องพระก่อน ในศาสนาเดียวกัน ฝ่ายมหายานเราไม่ค่อยยกย่อง โยมเขาบอกว่าท่าน จะทำพิธีนี้นะบอกโน่น เอาเอ่ยชื่อก็ได้เอ่ยชื่อก็ได้ เอ่ยชื่อมีหลายคน มี คุณวินัยคุณดวงยาวสังทอง ที่อุปการะอาตมาเนี่ย ที่ช่วยค่าใช้จ่ายในบางเรื่อง มีคุณนำศิลป์สละคำกับลูกๆมีคุณมณีซึ่งเป็นน้องสามี คุณสุมารัตน์วิประกสิทธิ์ คุณอภัยวิประกสิทธิ์ แล้วก็มีใครมาปรึกษาอาตมาอีกตั้งเยอะแยะ อาตมาบอกนู่นสิ สะดกคุณปางรัตน์เกียรติทรงศักดิ์ที่ซีพีบอก โอ้ยนพเคราะห์นะ เอาแบบพระไทยก็มีพระไทยผสมพราหมณ์ก็มี ไม่ผสมพราหมณ์ก็มีคือไม่มีการบวงสรวง ทำไมไม่เอาพระจีนนิกายกับอานัมมนิกายคือพระยวนพระเรา ไปสิวัดทิพวารีวัดมังกรกมราวาส คือว่าเล่งในยี่นั่นแหละ มังกรก็เล้งใช่ไหมฮะ กมลาก็ดอกบัว เล่งเนย เนยยี่แปลว่าดอกบัวมั้งนั่นน่าจะเป็นอย่างนั้น ตอนนี้ท่านเจ้าอาวาสวัด ที่ วารีท่านก็ไปเป็นเจ้าอาวาสที่นู่น แล้วก็ต่างๆวัดไปเอาพิธีที่นู่นนะสะเดาะเคราะห์ มัน บอกทำไม เห็นเครื่องแบบพระแล้วไม่เลื่อมใสเหรอ คุณจะเลื่อมใสที่เครื่องแบบพระเห็นพระนุ่งกางเกงไม่เลื่อมใสเหรอ นั่นคือผ้ากาสาวพัสนะ แต่ว่าเพียงแต่ว่า สถานการณ์ตรงนั้นหรือประเทศตรงนั้น เหมาะให้เป็นเช่นนั้นพระไทยใส่รองเท้าแตะ ลงไปอยู่ยุโรปสิพระไทยก็ใส่รองเท้าคัชชูเหมือนกันปิดส้นเหมือนกัน หรือใส่รองเท้า ผ้าใบเหมือนกัน ยกไปเขาโอ้โหท่านทำไมใส่ได้เอ้า ภูมิภาคมันไม่เหมือนกัน พระไทยไปอยู่ต่างประเทศก็ใส่เสื้อเหลือง แล้วจีวรพัน ก็มันต่างอะไรกับพระจีนล่ะ แล้วบางทีกลางคืนนะอีตอนจำวัดนะมันหนาวนี่ท่าน มันลบกี่องศาแล้วจะเป็นไอศครีมอยู่แล้วท่าน ถ้าว่าไอศครีมเนี่ยมันลบกี่องศา พระที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยมันอยู่ลบองศานะท่านนะ อยู่ใต้หิมะ แล้วยังอยู่ใต้ดินอีกยังมีเครื่องทำฮีเตอร์ เครื่องทำความอุ่น เราก็เลยไม่ค่อยเลื่อมใส เลื่อมใสไม่ตรงๆกัน อาตมาก็เอาพระ บอกนู่น ไปวัดอะไรนะ ที่เลื่อมใสท่านมากก็คือวัด ทางบ้านคุณมานพอะ พระอนามันิกายอะ วัดยวนก็คือวัด อะไรอ่ะ เป็นคนกาญบุรีไม่รู้จักวัดนี้ วัดถาวรวรารามฝากบอกญาติโยมด้วยไปทำบุญกับท่านเถอะ วัดนั้นขลังจะสะเดาะเคราะห์แล้วก็ มีคลองใช่ไหมมีคลองอยู่ข้างๆใช่ไหมจะปล่อยปลาตัวเล็กๆๆทำพิธีแล้ว ให้ท่านสั่งปลามาให้เลย ให้ท่านสั่งปลามาให้ไปปล่อยปลาที่นั่นหรือมีเงินน้อยให้ท่านสวดให้หน่อยนึงนะฮะ ให้ท่านเอาพรมน้ำมนต์ที่ปลาไป ปล่อย ถ้าท่านจัดพิธีใหญ่ท่านจัดใหญ่เลย แล้วไม่ได้สนใจเรื่องปัจจัยด้วย ถูกกว่าพระไทยอีกเอา พิธีเบอร์เธอถูกกว่าพระไทยถูกกว่าพราหมณ์อีก แต่ บอกโยมบอกว่านี่ถวายผ้ากาสาวพัสตร์พระไตรพระจีนพระยวน สวยๆนะ ไปเอาที่แพงที่สุดที่มีขายในประเทศไทย ให้ท่านไปหาเอง ถ้าผ้าไหมได้ผ้าไหมแบบเส้นเล็กๆได้เอาผ้าไหม ถ้าผ้ากาสีได้เอาผ้ากาสีผ้าซาอุได้เอาผ้าซาอุ ให้ท่านไปหาให้ท่านไปหาช่างตัดดีๆ และบริขารและส่วนตัวท่านที่ท่านต้องใช้ถวายไป ว่าท่านเจ้าคุณ ทำไมพระศีลไม่เท่ากันไง เรานี่กินเนื้อสัตว์ท่านฉันเจอ่ะใครมันใจเด็ดกว่ากันล่ะ อาตมากินเนื้อสัตว์นะท่านนะไม่กินอยู่10เนื้อเนื้อมนุษย์นี่ไม่กิน เนื้อที่พุทธเจ้าห้ามเขาเรียกว่า มังสวิรัติแปลว่าเว้นจากเนื้อที่พุทธเจ้าห้าม พระยนต์พระจีนท่านฉันอะไร ท่านฉันอะไรนะ มังสวิรัติไม่ใช่มังสวิรัติเขาเรียกอะไร เจใช่ไหมฮะ คนกินเจเนี่ยท่านใจมัน พอโทอาตมาฉันเจในใจฟอนะท่านนะ อารมณ์เรามันกิเลสเรามันไม่อร่อย พอเป็นพระอะไรฮะ เป็นพระของเวียดนามเราก็ไม่นับถืออีก นับถือพระนับถือมัน ไอ้ทั่วๆกัน ก็พูดถึงพระไอ้โยมมองพระเป็น แต่จุดประเด็นสำคัญอาตมายังไม่ได้พูดนะ นี่พูดถึงพระก่อนเพราะฉะนั้นโยม นับถือพระก็บำรุงพระ บำรุงอย่าไปบำเรอ เอาแค่บำรุงพระศาสนาอย่าไปบำเรอ จีวรถวายพระยวนพระจีนพระอะไรเนี่ยหนุ่มๆเนี่ยถวายดีๆใครๆมันก็อยากจะอมจีวรดีท่าน ดูสิเนี่ยอาตมาเนี่ย อมจีวรเนี่ย นี่ผ้าจากแคว้นกาสีนะ โยมเบญจวรรณนะ ถือว่าเป็นน้องสาวเขาไปเที่ยวอินเดียเขาบอกหลวงพี่จะซื้อผ้ากาสีมาตัดจีวรให้บอก อ้าว ถ้าอย่างนั้นใช้รากไม่ได้ละ ต้องใช้สวดมนต์ไหว้พระ คนอีสานก็ทำผ้าไหมบอกเอาสีเนี่ย เอาสีเนี้ย เอาสีทองคำนี่แหละ ผมจะได้เข้ากับผิวดีไหมก่อนจะออกทีวีนะฮะ เอาขมิ้นทาตัวแล้วอาบน้ำถูให้มัน วับแต่คนมันดำอะท่าน คนมันดำอะให้มันพองไว้ด้วยกันแหละ เห็นแล้วจะได้เป็นประโยชน์แต่ว่าให้โยมถวายผ้าพระดีๆอาตมาเห็นในเมืองไทยนี่ยังไม่ค่อยมี ผ้าไตรก็อาตมาเรียกพระไตรก็แล้วกันของพระสงฆ์จีนนิกาย อนามนิกาย งามๆนะ พระพม่าก็ห่มจีวรเนื้อหยาบเป็นผ้าโทเรหมดถวายของท่านดีๆนะ อยู่แคว้นแดนไกลไปพม่าทั้งทีนะ ไปว่าเจดีย์ชเวดากงดากองอะไรนะฮะ ดูสีนะฮะบอกว่าสีพระพม่านะ สั่งแพงๆเย็บสวยๆ ผืนนี้จะได้ใช้นานๆ ปัจจัยก็ถวายไปเถอะท่านแต่หันมาดูเรื่องพระ เรื่องที่พูดว่าคำพูดของเราเดี๋ยวบางทีนะ นิคันเหนิขหาระหังยกย่องคนที่เป็นคนยกย่อง เดี๋ยวเอาสถานภาพของเราไป ยกย่อง คม ยกย่อง คนที่ควรข่ม ผิดศีลธรรม ข่มคนที่ควรยกย่องว่าเขาไม่ดีว่าสิ่งนั้นไม่ดีผิดศีลธรรมอย่างรุนแรง แล้วมันเกี่ยวอะไรกับไปสิงคโปร์เกี่ยวสิท่าน เกี่ยวเยอะเชียว อาตมาก็ไป ก็เห็น คนสิงคโปร์มาก็ใส่ซองใส่ซองใส่ซองนะฮะพระก็เตรียมของไปแจกกันนะบรรทุกเครื่องบินไปลดน้ำหนักกันนะสมัยก่อนนะ พูดแล้วต้องขอโทษทุกรูปเลยนะ อย่าไปทำมาหากินแบบนั้น อย่าไปแหกตาคนจีนซึ่งเดี๋ยวนี้ แหกตาไม่ได้แล้ว แล้วก็ไปละไปโปรโมทโน่นพระขุนแผน ไปโปรโมทสมเด็จวัดระฆัง โปรโมทโปรโมทโปรโมทแล้วปลอมทางนั้นเช่าจากท่าพระจันทร์วัดรัตดาทางนั้น แล้วไปโปรโมทว่าจริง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 คนมันส่องพระมันก็ดูสิ อ๋อนี่ของจริงความจริงเป็นของปลอมท่าน เขาก็จำเนื้ออันนี้ไว้ แล้วไอ้ที่ปลอมเหมือนก็มี แล้วก็ได้เงินกลับมากันอาตมาเป็นพฤติกรรมระบบ ครั้งเดียวเท่านั้นนะ ตั้งแต่วันนั้นนะฮะเมื่อสัก ปี32กี่ปีท่าน42 52 62 63 64โอ้โห อาตมาไม่เหยียบสิงคโปร์อีกเลยท่าน ภาพวันที่พระไทย เอาพระไปหลอกเขา ของไม่จริงว่าเป็นของจริงของไม่ดีว่าเป็นของดี ทำใจไม่ได้ท่าน ก่อนขึ้นเครื่องบินนี่เอาซองวางเลยถ้าซองเป็นตั้งขนาดนี้นะวางไว้เลยบอกสมภารบอกผมว่าที่นี่แหละ แล้วบอกท่านได้ว่าผมจะไม่กลับมาเหยียบสิงคโปร์อีกแล้ว แล้วก็ลามมาระบาดถึงฮ่องกง มาถึงมาเลเซีย ไอ้ที่จริงก็มีพระคณาจารย์จริงมีไปก็มีเป็นตัวตนของท่าน พุทธสุดเดี๋ยวนี้เป็นไงท่านเสร็จเอาพระไปทำแล้วปลอมหมดเลยแล้วขายให้คนไทยแล้วเปิดตลาดแกล้งมาบวชกับอาจารย์นั้นอาจารย์นี้5 วัน 7 วันแล้วถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปมันถ่ายทุกอาจารย์เลยฮะ แล้วหัดเขียนยันนะท่านไปขายเองนะพระไทยจืดนะท่าน แล้วไปโปรโมทขุนแผนเจ้าชู้ เสน่ห์แรงไม่ใช่ขุนแผนไม่ใช่พระเสน่ห์ ท่านผู้ชมจำไว้นะฮะ โยมเขาบอกว่าท่าน มันแปลกนะ มันเป็นเขาเล่านิทานให้ฟัง มันแปลกนะ นางวันทองเนี่ยได้ผัวแค่2 คน ตายไปแล้วตกนรก ขุนแผนนะลูกเขาเมียใครไม่รู้ตายไปแล้วไปขึ้นคอพระไปขึ้นคอคนดันไปอยู่บนคอคน กลายเป็นพระขุนแผนไป มันไม่ยุติธรรมนะท่านนะ ขุนแผนต้องตกนรกมากกว่านางวันทองสิ โอ้นั่นเป็นเมืองของเป็นเมืองวรรณคดีก็ไอ้นี่เล่าตลกตลกกันได้ อาตมาก็ฟังเขาตลกดีอะ แต่ขุนแผนคืออะไรล่ะ นางพญาคืออะไร คือพระปรางชนะมารแต่ทำเป็นรูปสามเหลี่ยมเอารูปโลกขึ้นดูหน่อย นางพญา ทำไมจึงสร้างนางพญาก็มีวัดนางพญาอยู่ อาตมาก็ไม่ได้ค้นประวัติว่า พระนเรศวรกับพระเอกาทศรสท่านสร้างถวาย สมเด็จพระพี่นางท่านหรือเปล่าสมเด็จพระพี่นางท่าน คืออะไรนะ ลืมกันหมดแล้วเนี่ยเห่ออยู่พักหนึ่งอะ ว่าเห่ออยู่พักหนึ่ง เอาต่อมาท่านก็ ถ้าถือว่าเป็นชัยชนะ เอาสุพรรณเป็นแดนรบ พอรบเสร็จแล้วท่านก็สร้างพระที่สุพรรณ สร้างเป็น3แบบ หนึ่งแบบเดียวๆแบบเดียวๆจริงๆไปแล้วเป็นพระปางชนะมารในซุ้ม ถ้าไปดูในซุ้มนะฮะ อยู่ในซุ้มเลย โบราณก็เรียกซุ้มเพชร สองสร้างเป็นคู่กันสองพี่น้องเป็นพระคู่ ที่เรียกขุนแผนคู่ สามสร้างพระนางพญาแต่ตัดหัวเสีย กลายเป็นผงสุพรรณ แต่เราเรียกกันเพี้ยนๆไป อะไรมันเพี้ยนๆไปเยอะ แล้วก็สิ่งที่มันไม่ขลังก็ว่าขลัง ยิ่งปัจจุบันนี้นะฮะ อ่านหนังสือไม่ได้เลยท่านผู้ชม อาตมาเนี่ยดูประวัติคณาจารย์เนี่ยอ่านไม่ลง เพราะอะไรเพื่อนักขายพระทำประวัติคณาจารย์มาไม่มีโอวาทอนุศาสตร์สอนอะไรเลย จะขายพระรุ่นนั้นรุ่นนี้ขายที่ Lazada Shopee แม้แต่อาตมาทำพระสุทธิวานีนะท่านนะ ทำด้วยเสกด้วยอะไรด้วยที่วัดเนี่ย ที่อาตมาทำอ่ะดูเว็บไซต์วัดเสาชิงช้า แล้วก็แจกบ้างอะไรบ้าง Shopee มีขายฮะ รูปอาตมาพิมพ์แจกมันมีขายฮะ Lazada มีขาย เอ้ยแล้วเสกหรือยังเนี่ย บอกโยมอ้าวพระสุทธิวานีนี่สำคัญอยู่ที่คาถานะโยม ว่าท่องคาถาไปก็แล้วกัน แต่นี่หมายความว่าวาจาของเราเนี่ยพุทธเจ้าท่านสอน นิคันเหนิขาระถ้าไม่จริงไม่ดีไม่จริงไม่ดี ไม่พูดถึงความไม่จริงไม่ดีของเขาก็ได้ แต่อย่าไปยกย่อง อย่าไปยกย่องความไม่จริงไม่ดีว่าเป็นความจริงความดี มันผิดองค์ศีลครับท่าน ผิดองค์ศีลลาภก็มาแล้วโฆษณาเนี่ย ประวัติพระคณาจารย์เนี่ย เดินทะลุปุโป่งทำอย่างนั้นงั้นคุณจะขายพระองค์เดียวเนี่ย คุณสามารถทำประวัติคณาจารย์ให้เสียคุณธรรมชั้นสูงไปได้เหรอ อาตมาจะสร้างพระมหาโมคคัลลานะนะ เอาไว้แจกคนอยากจะมีฤทธิ์เดี๋ยวจะต้องสร้าง จะสร้างพระสารีบุตรยังคิดหารูปไม่เจอยังทำนิมิตไม่ได้ท่านเพราะนิมิตเราไม่ถึง คนมีปัญญาในรูปร่างเป็นยังไง มันต้องไปดูที่อินเดียนู่นแล้วมาจำลองสร้าง และให้ความหมาย แจกไปพร้อมทั้งประวัติ ตั้งแต่อดีตยันคุณธรรมปัจจุบัน ในชาติสุดท้ายของท่าน เดี๋ยวจะสร้างพระอรหันต์นะ มันจะได้หมดฤทธิ์หมดเดชกันไป แล้วก็มีคุณธรรมอยู่ด้วย อะไรที่มันไม่จริงก็อย่าไปปั้นข่าวเขาเรียกเต้าข่าวเรื่องพระเนี่ย คนเขานึกว่าเป็นจริงดีจริงเนี่ยมันเสียหาย พอปฏิบัติแล้วองค์ธรรมมันไม่ถึงได้เช่นนั้นแล้ว เป็นความเสียหายต่อคำสอนของพระพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นจงยึดว่านิคันเหนิคารังนิคาหาระหังคมที่คนคม ปักคันเหปักหารัง ยกย่องคนที่ควรยกย่อง อนุภาพพระไตรรัตน์วสุทัศน์บรรดามี พระศรีสักยมุนีพระติโลกเชษฐ์วิเศษสรร พระเศรษฐมุนีพระสุนทรีวานีนั้น 84,000 ธรรมขันธ์อีกเรกยานอันทรงฤทธิ์80 อรหันต์ทรงศีลธรรมอันศักดิ์สิทธิ์ อริยสงฆ์โสโทถิ่นทิศโปรดประสิทธิ์ชัยมงคล ขอให้ท่านปราศทุกข์ประสบสุขสถาผล ลาภหลั่งดังสายชนให้เลิศล้นพ้นขนานา เกียรติคุณเกริกปรากฏเกียรติยศทั่วทิศา ปลอดภัยไร้โรคาชนมากว่า100 ปี อุปสรรคทั้งหลายใดทั้งเพศภัยแผกพ่ายหนี สุขเสริมเพิ่มทวีบารมียิ่งยิ่งเทินอาตมภาพ แสดงพระธรรมเทศนามาบัดนี้สมสมัยได้เวลาขอสมมุติยุติพระธรรมเทศนาลง คงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉนี้
คุณผู้ชมคะ จิตใจของเราเป็นเช่นไรย่อมถูกสะท้อนออกมาเป็นคำพูดค่ะ ซึ่งมีผลกระทบต่อตัวผู้พูดและผู้ฟัง ฉะนั้นหากเราได้ยินวาจาที่ไม่จริงไม่ดี เราก็ไม่ควรใส่ใจเก็บมาเป็นทุกข์ และไม่ควรไปยกย่องความไม่จริงไม่ดีของเขาด้วยนะคะ วันนี้เวลาของรายการธรรมรสธรรมรัฐหมดลงแล้วค่ะ ดิฉันสิริสวภาเอกเอี่ยมศิลป์รวมทั้งทีมงานทุกคนต้องขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ